สื่อถึงอัตลักษณ์ประจำถิ่นว่า โอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่หนึ่ง ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีของประชาชนชาวอำเภอบางกล่ำและทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิ ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม เช่นทำสวนยางขายและอื่นๆ มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้น
ท่านค่ะขอเรียนเชิญนะคะหัวหน้าส่วนราชการระดับ
ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงานดังกล่าวมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐและเอกชนที่พระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กล่าวเปิด การมาร่วมกิจกรรมขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเกษตรรัชมังคลาภิเษกนะครับ อยู่ในส่วนราชการทั้งระดับจังหวัด ก็มีความตั้งใจนะครับที่ ที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้เนี่ยจากอำเภอใกล้เคียงมาร่วมรับบริการนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วเนี่ย นะครับการจัดกิจกรรมก็ยังมีการนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
สอง หนึ่ง ของเป็นมะม่วงเบาเนี่ยเป็นพืช จี ไอ นะคะ ของจังหวัดสงขลานะคะก็จะปลูกมากในของพื้นที่อำเภอสิงห ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็เป็นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลานะคะมอบยาเกษตรนะคะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลานะคะมอบเชื้อ บี เอส และสารสกัดยาสูบ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการด้านเกษตรอำเภอตลอดจนพี่น้องประชาชนท่านใดนะคะ สมุดบัญชีนะคะโดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สงขลานะคะนำสมุดบัญชีสามร้อยเล่มนะคะมาให้บริการและก็แจกให้
ขยายพันธุ์และเพิ่มพื้นที่ปลูกในอำเภอบางกล่ำให้อยู่คู่
ค่ะส่งเสริมการเกษตรโดยกองส่งเสริมสาธารณหวังว่าวันนี้นะคะเกษตรกรน่าจะได้รับความรู้รวมถึงปัจจัยการผลิตนะคะแล้วก็ นะคะก็เป็นพืชที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นพืชสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย นะคะความเชื่อมโยงของแม่กลองนะคะบริเวณ บริเวณรั้วของโรงเรียนบางกล่ำ วิทยารัชมังคลาภิเษกนะคะซึ่งตัวแทนข้าราชการสี่ท่านเนี่ยค่ะก็จะเป็นนาย